สวัสดีค่ะน้องๆอ่าวันนี้นะคะพี่จะมาสอนทำโจทย์วิชา Fluid Mechanics นะคะ หรือว่าวิชากลศาสตร์ของไหลเนาะสำหรับโจทย์ในข้อนี้นะคะ เขาก็บอกว่าจากรูปสามารถอ่านค่าความดันอากาศในถังน้ำมัน จากมาตรวัดความดันเกจได้ สามสิบ กิโลปาสคาล จงหาความแตกต่างของระดับปรอทในแมโนมิเตอร์ โอเค เราก็มาดูที่รูปก่อน เขาให้หาความแตกต่างเนาะของระดับในปรอทในแมโนมิเตอร์ก็คือระยะ y อ่า ก็คือตรงนี้เนี่ยคือปรอทเนาะ ให้หาระยะ y ตรงนี้ เราก็จะมากำหนดจุดก่อน เรารู้ว่าที่ระดับอ้างอิงเดียวกันเนี่ย ความดันจะมีค่าเท่ากันถูกไหมอ่า พี่ก็จะกำหนดให้ จุดนี้เนี่ย เป็นจุดที่หนึ่งแล้วก็สอง เราก็จะมาหาค่า ความดันที่จุดที่หนึ่งกันก่อน พี หนึ่งเนี่ย ก็จะได้ว่ามีความดันเนื่องจาก oil ใช่ไหม แล้วก็ความดัน แอร์ ซึ่งความดัน แอร์เนี่ย เขาให้มาเท่ากับ สามสิบ กิโลปาสคาล เราก็จะได้ว่า พี หนึ่งเนี่ย เท่ากับความดันเนื่องจาก oil ก็คือแกมมา H oil บวกกับความดัน แอร์ แล้ว พี สอง เนาะ ก็คือฝั่งนี้เนี่ย มีความดันเนื่องจากปรอท อืม ความดันเนื่องจากปรอทก็คือแกมมา H H G เราก็มาเขียนว่า พี หนึ่งเนี่ย ที่รับอ้างอิงเดียวกันถูกไหม ก็จะเท่ากับ พี สอง พี หนึ่ง ก็แทนค่าเลยก็คือแกมมา H oil บวกกับ P air พี สอง ก็คือแกมมา H H G เราก็แทนค่าแกมมาก็คือ specific weight ใช่ไหม specific weight ของ oil เนี่ย มันก็คือ อ่า rho คูณ G ถูกไหม เขาไม่ได้บอกค่า rho มา แต่เขาบอกค่า specific gravity specific gravity เนี่ย เนาะ ค่า เอส จี เนี่ย มันจะหาได้จาก rho ของวัตถุนั้น ส่วนด้วย rho ของน้ำ อืม ดังนั้นเราก็จะได้ว่า rho วัตถุก็จะเท่ากับ เอส จี คูณ rho น้ำนั่นเอง เราก็จะได้แกมมาของ oil ก็คือ ศูนย์จุดเก้า ใช่ไหม ศูนย์จุดเก้า คูณ rho W ก็จะเป็น อ่า เก้าร้อย คูณกับ G ก็คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง H oil H oil ก็คือระยะบนนี้จนถึงระยะอ้างอิงตรงนี้ อืม ตรงนี้ ศูนย์จุดห้า อ่า ตรงนี้ถึงตรงนี้มันคือ ศูนย์จุดสอง ถูกไหม ดังนั้นก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดสอง มันก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด หน่วยเป็นเมตรนะ อ่า โอเค ต่อมาบวก P air ก็คือ สามสิบ กิโลปาสคาล แกมมาของประหลอด แกมมาของประหลอด โจทย์ไม่ได้บอกแต่บอกค่า specific gravity มาเหมือนกัน เราก็จะได้เป็น สิบสามจุดหก เนี่ย คูณกับ อ่า rho W ก็คือน้ำ ก็จะได้ หนึ่งสามหกศูนย์ศูนย์ คูณ G ก็ เก้าจุดแปดหนึ่ง คูณ H ก็คือระยะของ อ่า ประหลอด ระยะของประหลอดมันก็คือตรงนี้ถึงตรงนี้ มันก็คือ ศูนย์จุดสอง บวกตรงนี้ใช่ปะอ่า เราก็ เราก็จะให้เป็นค่า y อืม ค่า y โอเค เราก็จะคิดเลข ใช้เครื่องคิดเลขได้เลย เก้าร้อยคูณ เก้าจุดแปดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดเจ็ด บวก สามสิบคูณสิบกำลังสาม หาร เราก็จะได้ y เนี่ย เท่ากับ ศูนย์จุดสองเจ็ดหนึ่ง เมตร